ลูกค้าคนไหนกำลังมองหาถุงมือกันบาดที่ใช้ในอุตสาหกรรมอาหาร ใช่ไหม ตัวนี้คือคำตอบ ถุงมือ D00 ตัวนี้สามารถใช้ในอุตสาหกรรมอาหารได้ดี กระชับ หยิบจับง่าย สามารถใช้ในอุตสาหกรรมอาหารได้ หรือเราสามารถลูบตามของมีคม โดยที่เราไม่ต้องกลัวเรื่องมือบาด เจ้าถุงมือตัวนี้ทำมาจากเส้นใย HPPE ซึ่งสมบัติในการกันบาดระดับสูง และยังน้ำหนักเบาระบายอากาศได้ดี ของมีคมที่เสี่ยงอันตรายตัวนี้จะช่วยลดความเสียหาย ลดความเสี่ยงได้ ถุงมือตัวนี้ยังสามารถใช้ในอุตสาหกรรมอาหาร อุตสาหกรรมยานยนต์ที่เราต้องสัมผัสของมีคม อุตสาหกรรมอาหารที่เราต้องสัมผัสอาหาร ก็ปลอดภัยในการสัมผัสอาหาร และยังสามารถกันความร้อนได้ประมาณหนึ่ง ถุงมือตัวนี้จะมีความกระชับสูงจะสังเกตว่าปลายนิ้วเนี่ยไม่เหลือเลยกระชับยืดหยุ่น และสามารถซักล้างได้ จึงยืดอายุการใช้งานได้ ได้รับมาตรฐาน CE จากยุโรป และยังไม่อับไม่ชื้น ลูกค้าคนไหนกำลังมองหาถุงมือกันบาดและอุปกรณ์ safety แบบครบวงจร ทางเราขายปลีกและขายส่ง มีจำหน่ายอุปกรณ์ safety ทั้งปลีกและส่ง จัดส่งไว สั่งวันนี้พรุ่งนี้ได้ ติดต่อเราได้เลยครับ